ตอนที่253ไม่เกรงใจไม่เกรงใจอย่างไร ความหมายของนางเผิงชัดเจนมากว่าหากบุตรสาวของเจ้ามาเป็นสะใภ้ตระกูลข้า นางจะไม่มีวันลำบากทันทีที่แต่งเข้าไป นางจะได้ครอบครองผลประโยชน์ครึ่งหนึ่งของที่ดินและร้านค้าเรือนสองหลังก็จะทำการแบ่งแยกอย่างชัดเจนไม่มารบกวนซึ่งกันและกันพวกตนก็จะไม่ไปก้าวก่ายชีวิตของทั้งสองซึ่งสามารถใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขได้หลังประตูบานนั้น ตระกูลเผิงแสดงความจริงใจถึงเพียงนี้นางหวงจึงไม่มีสิ่งใดขัดเคืองต่อการทาบทามทั้งสองบ้านจึงตกลงกันว่า3วันหลังจากนี้ถือเป็นฤกษ์งามยามดีตระกูลเผิงจะนำสินสอดทองมั่นมาสู่ขอและกำหนดการมั่นหมายของทั้งสองตระกูลอย่างเป็นทางการ แม่สื่อที่ตามมาด้วยยังไม่ได้พูดสักคำ นางเป็นแค่ตัวประกอบไม่ได้ปริปากเอ่ยอันใดสักคำเดียวพวกเขาจัดการเรื่องมั่นหมายเรียบร้อยโชคดีที่ส่วนแบ่งของการเป็นแม่สื่อนั้นได้รับไม่น้อยหมายความว่าเงินก้อนนี้หาง่ายมาก นางหวงอยากให้ว่าที่แม่สามีของบุตรสาวคนโตร่วมรับประทานอาหารด้วยกันแต่นางเผิงยิ้มพลางปฏิเสธลูกชายของเรารอฟังข่าวดีอยู่ที่บ้านตอนเที่ยงถ้าเราไม่กลับไปเขาจะต้องกินข้าวไม่ลงข้าวมื้อนี้เก็บไว้กินวันที่พ่อสื่อแม่สื่อมาสู่ขออย่างเป็นทางการก็แล้วกัน จะดีหรือสองเฒ่าคู่นี้จะส่งสินสอดทองมั่นมาด้วยตนเองหรือพวกเขาให้ความสำคัญมากเพียงนี้เพราะกลัวว่าสะใภ้คนเล็กจะหนีหายใช่หรือไม่ ครอบครัวฝ่ายสามีในอนาคตให้ความสำคัญต่อบุตรสาวคนโตเช่นนี้นางหวงยังไม่ทันได้ดีใจสักเท่าไรหลังส่งพวกเขาที่หน้าบ้านแล้ว นางก็หันกลับไปและเห็นบุตรสาวคนรองกลำกลางเกลมก่อกวนบุตรสาวคนโตที่หน้าแดงเรื่อเล่นอะไรแผลงๆอีกเป็นแน่ บุตรสาวคนโตยกโถกระเบื้องเคลือบที่ดูคุ้นตาไปให้นางเผิงพร้อมความเขินอายนางค่อยๆเดินเข้ามาทีละก้าวพร้อมก้มหน้าลงและกล่าวเสียงแผ่วเบาว่านี่คือขนมปังกรอบรสผักท่านลุงกับท่านป้ารับไว้กินระหว่างทางเพื่อแก้หิวนะเจ้าคะ นางเผิงรับมาจากนั้นก็มองไปทางกู่เหนียงตัวน้อยที่แสดงท่าทางเขินอายตรงหน้าก่อนจะยิ้มอย่างอ่อนโยนนี่คือขนมที่เจ้าทำเองหรือ บุตรสาวคนโตพยักหน้าใบหน้าเล็กๆขาวเนียนสุกปลั่งขึ้นมาเล็กน้อยทำให้นางที่ดูงดงามอยู่แล้วยิ่งโด่งงามมากขึ้นไม่น่าล่ะเจ้าเด็กโง่ถึงได้ชอบกูเหนียงผู้นี้มาก เกรงใจยิ่งนักนางเผิงพอใจในตัวว่าที่สะใภ้มากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ระหว่างทางกลับนายท่านเผิงเปิดโถกระเบื้องเคลืออบแล้วหยิบขนมปัดงกรอบรสผักแผ่นบางออกมากินอย่างอร็ดอร่อยจากนั้นก็พยักหน้าอย่างพอใจมีกลิ่นนอมและกรอบกำลังงอดีฝีมือการทำอาหารของว่าที่สะใภ้เล็กไม่เลวเลยเจ้าว่าลูกชายของเราชอบนางที่ฝีมือการทำอาหารใช่หรือไม่ ขนมที่เขานำกลับไปด้วยเมื่อวานจะต้องเป็นฝีมือของกูเหนียงผู้นี้แน่ดังนั้นจึงไม่ยอมหยิบออกมาแต่แอบกินผู้เดียว นางเผิงถลึงตามองเขาจากนั้นก็แย่งโถกระเบื้องเคลือบที่บรรจุขนมในมือของเขามากินน้อยๆหน่อยเหลือให้ลูกชายด้วยนี่เป็นฝีมือของว่าที่สะใภ้เล็กให้เขาได้ลิ้มลองด้วยสิ โถกระเบื้องเคลือบใบนี้หนักตั้ง2 ชั่งข้าเพิ่งกินได้แค่2 ชิ้นเองนายท่านเผิงประท้วงขนมนี้มีรสเค็มติดปลายลิ้นไม่เลี่ยนเลยสักนิดเห็นได้ชัดว่าสะใภ้เล็กในอนาคตตั้งใจแสดงความกตัญญูต่อว่าที่พ่อสามีอย่างข้ารีบเอามาไม่เช่นนั้นข้าจะไม่เกรงใจ ไม่เกรงใจเอาสิเก่งจริงก็เอาสิแสดงให้ข้าดูหน่อยนางเผิงซ่อนโถกระเบื้องเคลือบไว้ด้านหลังแล้วยกสองมือขึ้นมากอดอกไม่เกรงใจเจ้าจะไม่เกรงใจอย่างไร นายท่านเผิงเมินหน้าหนีไปทางอื่นและส่งเสียงฮืออย่างภาคภูมิใจจากนั้นก็หันกลับมาเรียบร้อยแล้วเอาขนมคืนมาให้ข้าข้าโดนเจ้าคุมอาหารตั้งแต่เช้าตรู่มื้อเช้าก็ไม่ได้กินขนมของตระกูลหลินก็ไม่ให้กินเจ้าอยากให้ข้าหิวตายหรือหากข้าตายลูกชายก็ต้องไว้ทุกตั้ง3 ปีสะใภ้ก็ไม่ได้แต่งเป็นเรื่องเป็นราว เฮ้อเจ้ากำลังพูดเรื่องอันใดเมื่อเอ่ยถึงสะใภ้เล็กนางเผิงก็พูดอย่างกระตือรือร้นว่าก็คอยดูสิว่าปลายปีนี้จะมีงานมงคลหรือไม่ดั่งสำนวนที่ว่าจะมีหรือไม่มีเงินวันปีใหม่ก็ต้องแต่งลูกสะใภ้เข้าบ้าน นายท่านเผิงถือโอกาสที่อีกฝ่ายไม่ทันระวังแอบหยิบโถกระเบื้องเคลือบไป จากนั้นก็หยิบขนมออกมาเคี้ยวพลางกล่าวว่าก็ต้องดูความประสงค์ของพ่อแม่ฝ่ายหญิงอีกอย่างไรกูเหนียงก็เพิ่งอายุ15 ปี นางเผิงกลอกตาใส่อีกฝ่ายเจ้าอยู่ฝ่ายไหนกันแน่เหตุใดจึงพูดแต่เรื่องไม่ดีขนมนี้เจ้าควรเก็บไว้ให้ลูกชายด้วยอย่ากินคนเดียวจนหมดเด็ดขาด ระหว่างกลับบ้านพวกเขาก็พบว่าบุตรชายคนโตกลับมาจากข้างนอกพอดีและกำลังนั่งอยู่กับน้องชายจากนั้นบุตรทั้งสองก็มองหน้ากัน ช่างกลับมาแล้วหรือซื้อธัญพืชกลับมาด้วยหรือไม่การเก็บเกี่ยวผลผลิตในภาคเหนือปีนี้ล้มเหลวหลายหมู่บ้านต้องรวมเงินกันเพื่อจ้างเรือไปซื้อธัญพืชจากทางใต้บุตรชายคนโตออกเดินทางเกือบ1 เดือนเต็มผู้อาวุโสทั้งสองได้แต่เป็นห่วงอยู่ทางนี้ เผิงหยูชางมีอายุประมาณ 36-37 ปีรูปร่างสูงใหญ่ผิวดำคล้ำมีหนวดสั้นเมื่อได้ยินเสียงของบิดามารดาแล้วในที่สุดเขาก็หยุดการจ้องเขม็งไปทางน้ององค์ชายและพูดกับมารดาว่าการเดินทางในครานี้ราบรื่นมากขอรับทำการซื้อขายธัญพืชได้ตั้ง 50,000 กว่าช่างและขนย้ายเข้าไปที่โกดังเก็บสินค้าในเขตเรียบร้อยแล้ว ธัญพืชทางภาคใต้มีราคาถูกกว่าที่นี่เป็นเท่าตัวธัญพืชเหล่านี้ไม่ว่าจะเก็บไว้กินเองหรือวางขายให้ร้านค้าก็ล้วนคุ้มค่าทั้งสิ้น เมื่อหลายวันก่อนผู้ใหญ่บ้านได้กล่าวว่าผู้เช่าภายในหมู่บ้านเริ่มขายบุตรชายบุตรสาวกันเพราะแทบเอาชีวิตไม่รอดเจ้าดูสิธัญพืชที่เจ้านำกลับมานี้ให้พวกเขายืมสักหน่อยได้หรือไม่ ตระกูลเผิงใจบุญมากปีนี้ธัญพืชในแปลงนาไม่ได้รับการเก็บเกี่ยวพวกเขาก็ยกเว้นค่าเช่าให้แก่ผู้เช่าเหล่านั้นส่วนตนก็ยังต้องจ่ายภาษีให้ทางการตามเดิม ธัญพืชในโกดังตอนนี้ก็เป็นผลผลิตมาจากคนยากคนจนทั้งสิ้น ตอนนี้ต้องยืมธัญพืชในโกดังไปให้พวกผู้เช่าธัญพืชมีราคาแพงมากหากปีที่แล้วฝนตกตามฤดูกาลราคาธัญพืชก็คงจะต่ำลง ส่วนธัญพืชที่คืนโดยผู้เช่าย่อมมีไม่เพียงพอและไม่คุ้มทุนแต่ก็ทนมองคนเหล่านั้นอดอยากโดยไม่ช่วยเหลือได้อย่างไร อายายืมก็ยืมพวกเขาได้ทราบข่าวระหว่างเดินทางว่าอาหารบรรเทาทุกข์จากราชสำนักอยู่ระหว่างเดินทางแล้วอีกไม่กี่วันก็จะสามารถช่วยพวกชาวบ้านได้ ท่านแม่ขอรับเรื่องของข้าเล่าสำเร็จหรือไม่เผิงหยูเหยียนเห็นบิดามารดาและพี่ชายกำลังถกเถียงกันเรื่องบรรเทาภัยพิบัติจึงอดไม่ได้ที่จะแทรกบทสนทนาท่านพ่อท่านแม่พวกท่านลืมสิ่งใดหรือไม่ นางเผิงตั้งใจแกล้งเรื่องของเจ้าเรื่องอันใดหรือเจ้าไม่มีเงินไปซื้อตำราอีกแล้วหรือขอจากพี่ชายเองสิ เผิงหยูเหยียนร้อนใจเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่ตำราขอรับเรื่องแต่งงานงานแต่งของข้าพวกท่านไปพูดคุยเป็นอย่างไรบ้างตระกูลหลินตอบรับหรือไม่ เผิงหยูช่างเบิกตากว้างว่าอย่างไรนะเรื่องแต่งงานอันใดท่านพ่อท่านแม่ขอรับท่านไปพูดเรื่องแต่งงานให้เจ้าเด็กบ้านนี่หรือเขายินยอมหรือขอรับเผิงหยูชางเพิ่งกลับบ้านจึงยังไม่ทราบเรื่องนี้ บุตรชายคนโตของเขาวิ่งเข้ามาจากด้านนอกและอยากกอดผู้เป็นบิดาสุดหัวใจแต่พอได้ยินหัวข้อสนทนานี้ก็หันหลังกลับแล้วสาวเท้าออกห่างทันที นางเผิงเอ่ยด้วยความยินดีน้องชายของเจ้าชอบผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่ดีมากฝ่ายหญิงยินยอมและอีก3 วันก็ส่งสินสอดไปสู่ขอได้เลย เผิงหยูเหยียนได้ยินเช่นนั้นก็คลี่ยิ้มกว้างแล้วกระโดดโลดเต้นดีใจยิ่งกว่าได้รับของขวัญราคาแพง เจ้าเด็กอัปลักษณ์เจ้ามานี่กับพ่อหน่อยเผิงหยูชางเหลือบเห็นร่างที่กำลังทำลับๆล่อๆจากนั้นก็สาวเท้าก้าวใหญ่แล้วดึงหูของเผิงเจียเหลียงเข้ามาในห้องดูเจ้าสิท่านอาอายุน้อยกว่าเจ้า1 ปีแต่เขารู้จักชอบสตรีแล้วส่วนเจ้ามัวทำอันใดอยู่